สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานตัวพ่อและได้สงขลาครับ วันนี้เราจะพามาที่ปั๊มเอสโซซึ่งตั้งอยู่ริมถนนสายสนามบินหาดใหญ่นะครับ วันนี้เราจะพามาดูของแปลกๆที่ปั๊มแห่งนี้ครับ จะเป็นอะไรไปดูกันเลยครับ เข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับ โดยเฉพาะคุณผู้ชายนี่ ดูให้ดีครับ มีเซอร์ไพรส์ครับงานนี้ ของแปลกๆที่ว่านี้นะครับ อยู่ที่ห้องน้ำของคุณผู้ชายครับ จ๊ะเอ๋เลยครับ นี่ครับ ที่ห้องน้ำโดยเฉพาะที่โถปัสสาวะของผู้ชายของปั๊มนี้นะครับ บอกไซส์บอกขนาด <laughs> บอก บอกความเป็นชายเลยครับ ว่าไซส์ไหนอยู่ช่องไหนอะไรยังไง เรามาดูกันนะครับ มีทั้งไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L เอ็กซ์ แอล และก็ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล ครับ ส่วนทีมงานตัวพ่อครับ ของเราครับ เล็กๆ สบายๆ ไซส์ S ก็พอครับ สะอาดสะอ้านเลยครับ ตอนที่เรามาถ่ายยังว่างอยู่นะครับ ต้องแอบแอบถ่ายนะครับ เดี๋ยวมีลูกค้ามาใช้ เดี๋ยวไปละเมิดสิทธิความเป็นชาย ยุ่งครับ <laughs> เลือกเอาเลยนะครับ จะขนาดไหน เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ แอล L M S เลือกเอาตามความพอใจ ตามตัวของตัวเองนะครับ อย่าโกหกตัวเองกันนะครับ นี่ครับ พอทำธุระเสร็จก็เปิดน้ำล้าง มีสายให้ด้วย โอเคนะครับ นี่ครับปั๊มเอสโซแห่งนี้ครับ อยู่เส้นทางไปสนามบินนะครับ ใครที่อยากมาวัดขนาด <laughs> ก็มากันเลยนะครับ อยู่ด้านหลังครับ ที่โถปัสสาวะห้องน้ำชาย ทีมงานตัวพ่อผ่านมาเห็นแปลกดีก็เลยเอามาฝากกันครับ เป็นสีสันอีกอย่างหนึ่งของปั๊มน้ำมันครับ เลือกใช้บริการเอาตามไซส์ตามขนาดเลยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งสีสันครับ เรื่องเล็กๆ สบายๆ เบาๆ ที่ทีมงานตัวพ่อและใต้สงขลาเอามาฝากกันครับ ตรงนี้คุณผู้หญิงห้ามเข้านะครับ ลิขสิทธิ์เฉพาะผู้ชายครับ ปั๊มที่นี่ครับ มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันเลยครับ มีทั้งร้านกาแฟ สถานที่ละหมาดและห้องน้ำที่สะอาดและสวยงามจริงๆครับ โดยเฉพาะห้องปัสสาวะของคุณผู้ชายครับ อย่างที่พาไปดูมาแล้ว เอาตามของแต่ละคนเลยครับ